สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันในเกม Roblox เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ เกาะลาบูบูกันค่ะ วันนี้เราจะไป ทำอะไรดีเนาะ วันนี้นะคะเราจะไปเป็นโจรกับเป็นตำรวจแล้วก็เป็นคน เป็นคนแล้วก็เป็นคนอยู่แล้วเนาะ โอเคเรามาเปลี่ยนอวตารของเรากันค่ะเผื่อมีคนเจอเราแล้วค่ะ นี่อวตารของเราค่ะ เปลี่ยนกัน แล้วเราไปดูกันแบบติดเกาะรีสอร์ท3 วัน 2 คืนหรือว่าเกาะลาบูบูนั่นเอง กดที่มือถือเลยนะคะ ถ้าใครเล่น iPad ให้กดมือถือนะคะ นี่ค่ะมา speed up กัน วันนี้เรามาขโมยลาบูบูกันค่ะ ทุกคนตำรวจแถวๆนี้ เราไปเอาการ์ดคีย์การ์ดกันก่อนค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เราซื้อคีย์การ์ดก่อนนะคะ แล้วก็แบบ วิ่งหนีอ่ะ 2 1มาขโมยลาบูบูกัน ถ้าของจริงห้ามหาทำนะคะ มาเร็ว เดี๋ยวตำรวจตามมา มา ยังไง15โอเคทุกคน ตำรวจก็ตามเรามาไม่ทันแล้วค่ะ โอ้ย ดีจังเลยทุกคน นี่ มาดูทีวีกัน Open นะคะ กด Open แบบ คีย์การ์ดใช่ไหม เราก็จะไปขโมยลาบูบูกันค่ะ ทุกคนชอบตัวไหนเอ่ย ฉลามหรือว่าตัวไหนคะทุกคน เราไปดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้าง นี่จ้า ตัวนี้ก็น่ารักนะ คือคลิปนี้คือแบบในชีวิตจริงห้ามหาทำนะจ๊ะ โจรเยอะมาก เรามาสมัครเป็นการ์ดกัน ไปดูกันว่ามีโจรที่ไหนบ้าง แต่ เย้ทุกคน เราสามารถพาโจรกลับไปที่อยู่ของตัวเองได้แล้วค่ะ มาเป็นการ์ดกันต่อ คือแบบเราจะแบบนี้นะ คือแบบเราจะไม่ให้ใครขโมยลาบูบูเลยค่ะ ไปต้อนลูกค่ะ เย้ทุกคน เราจับได้อีกคนหนึ่งแล้วค่ะ ไปเราขึ้นมาตรงนี้กันเลย โอ้ มีคนขายด้วย ขอของหน่อยค่ะ ไม่เอา แม่โจร vs ตำรวจ ตำรวจก็รีบวิ่งกระโดดไปเลยจ้ะ รออะไร เย้ทุกคน แล้วก็สำเร็จนะคะ เย้สำเร็จทุกคน มาดูกัน มาดูกัน ใครขโมย เฮ้ยไวกัน ไวเกิน ไวโจรโจรโจร ไปดูกันค่ะ ไปไปไปทุกคน เย้ แล้วแบบจนได้กี่คนละเนี่ย <coughs> มาเป็นกะกันต่อ ว้ายจะเริ่ม จ้าเขาบอกคนนี้เขาสวยเหรอ อะไรอ่ะ ไก่เหรอ อ๋อ ไก่ ไก่ย่าง โอ้ อุ้ยมีคนขโมย ต้องรีบวิ่ง ต้องรีบวิ่งแล้ว โอเคทุกคนไปกินไก่ย่างกันต่อจ้า วิ่งแล้ว อ่ะเกิน เอ๊ะ เจ้าเห็นใครหรือเปล่า มันเห็นโจรแวบๆนะ เอาแค่นี้ก็ไม่ใช่ เฮ้ยเราบอกอีกคนซะแล้ว <coughs> แล้วห้องจับคุมตัวนายเสมอนะ มากินกันดู โอ้ยไก่ย่างไก่ย่างน่ากินจังเลย เอาของฉันขึ้นมา คนมีโจรค่ะ เย้ทุกคน ดีใจมาก จับโจรได้หลายคนแล้วด้วย <coughs> ตอนนี้ไม่มีการ์ดแล้วอะ เย้ทุกคนได้แล้ว มาดูกันต่อ มีโจรอีกแล้วค่ะ ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง อ้าวเขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วเหรอ โห หลังจากที่เราเป็นกะกันนะคะ ต้องเป็นโจรกันบ้าง ชอบเลือกตัวไหนคะว่าเอาตัวไหนดี เจ้าฉลามนี่ก็น่ารักอยู่นะคะ โอ้ อู ยูอาเออ มาลองขโมยลาบูบูกันแถวนี้ไม่มีการ์ดเนาะ ขโมยดีเปล่า ไม่อยากโดนจับอะ ลาบูบูตัวนี้สวยเว้ย ขนาดเป็นการ์ดด้วยกันยังจะจับกันอีกอะทุกคนไปเปิดเพลง โห อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเสียงเพลงกัน โอเคการ์ดก็อยากเล่นเนาะ ทุกคนเราขอเปลี่ยนตัวได้ปะ ทุกคนชอบสีอะไรกันเม้นมานะ เราก็ชอบสีฟ้า ขาวดำเทาแบบเนี้ยจ้ะ ประมาณนี้แหละแต่ตัวเขียวก็น่ารักนะเราชอบสีเขียวด้วย บอกเลยเราก็ชอบสีเขียวกัน <coughs> ตัวไหนดีเนาะ ขอตัวน่ารักน่ารักหน่อย เออสีเทาสีเทาสีเทาเด้ออาย น้ำลายจะไหล แบบ ฉันหาตัวที่ฉันอยากโดนไม่เจอ <coughs> ก็อยากเอาตัวพวกนี้ก่อนนะจ๊ะ เจ๊มาเต้นกัน โอ้ เย้ สีเทาสีเทา สีเทาเด้ออายเด้อ มาเต้นกันจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครเป็นคนแกถ่ายรูปค่ะ โอเค ไม่ใช่นะเต้น
ฝากผู้ไฟเอามาปน
เจฉันหาท่าเต้นอยู่
นำกันปนไป
Oh my god
ไม่ถึงเป็นอย่างนั้นไอ้จ้ามาซอยปีแน่
เจ ช่วยฉันด้วยไม่มีท่าเต้น โอเคฉันไม่มีอะไร ฉันก็หาไม่เจอ สีชา มาดูความเด็กของเรากัน เปลี่ยนเป็นร่างกันแล้ว
อีปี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 เพื่อตายเอาอีปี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 เน่
โอเค เรามาหาท่าเต้นของเรากัน โอ้ my god เขาเอาท่าเต้นมาจากไหนกันนะ
อายสิขาดใจตายย้อนว่ากูมีปี
เออ เจ๊เจ๊ ทำไมตัวเราใส่แบบเนี้ย ต้องเปลี่ยนตัวละ ไม่ได้แล้ว <coughs> ตัวไหนดีกันนะเนี่ย เราขอตัวนี้ก็แล้วกัน ไปสมัครเป็นการ์ดแป๊บหนึ่งนะ โอเค ขอไปสมัครการ์ดแป๊บ เราไม่ชอบเจอนะ โอ้อะไรเนี่ย ไม่เพียงพอ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ไปไปไปวิ่งวิ่ง เย้จับตัวได้แล้ว เหลืออีกคนหนึ่งอยู่นู่น โอเคจ้า เราเช็คแกก่อนเนาะ ไปวิ่งไปกันเลย ฉันกดอะไรของฉันเนี่ย มันไม่สปีดเลย ระวังวิ่งออกแมปเด้อจ้ะ นี่แฟนได้ไง ต้นต่ออยู่นี่ ไปไปไป ไปดูกันต่อว่าพวกเขาอยู่ไหนกัน เมื่อฉันเป็นตำรวจ สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือ ไปกันเจ๊ ตอนนี้คุณถูกจับแล้วค่ะ ว้าว ไปไปไป เขาอาจจะไม่ได้ซื้อคีย์การ์ดไว้ก็ได้ ไปกันเถอะไปกันเถอะ โอ้ my god เจ๊ ได้เวลา จับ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 อุ้ยต้องใช้สองมือนะคะเนี่ย เร็ว โอเค ทำไมคนนี้มันสอบเยอะจังเลย ไม่แขนไม่ขานะ โอเค ไม่เอามันจะได้ไม่ต้องเห็น ไม่เป็นไรหาจอแถวรู้ก็ได้ ว้ายเจ๊เราเขาไปกดปุ่มอีกแล้ว ว้ายคนนี้เขา จับยากไม่เอาละ คนอื่นแทน ทำไมเขาทำได้ ทำไมเราทำแล้วมันได้อ่ะ Oh my god เขายังไม่ท้อกัน อยากจะร้องไห้เพราะเธอคิดถึงเธอ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีโจรแล้วนะเราก็ขอไปนอนพักนิดหน่อยนะคะ โอ๊ยลืมซื้อคีย์การ์ดเลย เช็คอินกัน โอ้มีโจร ต้องรีบแล้วเรา จะเดินอยู่ทั่วเกาะนะคะ คนก็จะรู้ว่าใครขโมย วันนี้ก็คือวันพักของ อันนี้ก็คือการวันพักของเรา โอ้แพงเวอร์ ขอไว้บ้าง โอ้ยเต็มคอน เอาไส้เต็มคอนมา อร่อยเวอร์ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นตำรวจแล้วก็ขอพักหน่อยนะ ไปเจอกันว่าร้านนี้ร้านอะไร เปิดเข้าไป เออไม่มีพนักงานงั้นเราก็ต้องทำเองสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำเองก็ได้ทำเบอร์เกอร์ ทำเบอร์เกอร์ อ้าวทำไมมันทำไม่ได้ งานมันทำไม่ได้ เราเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจร้านต่างๆกันค่ะ อย่างแรกเลยเราก็ไปตรวจอันนู้นนั้นนี้นะคะ โจร เจ๊ต้องเรียนรู้เลย ไม่หนีไม่ได้ ต้องขโมยเนาะ โอ้ thank you ค่ะคุณน้อย ไม่ใช่ จะมีโจรอีกไหมเนาะ โอ้ เราโจรมากัน วันนี้นะคะเราจะมาใช้ชีวิตวันเดย์ เป็นการนะคะวันนี้ก็มานั่งพักอย่างสบายอุ๊ยมีโจร ต้องรีบไปแล้วเรา เฮ้เมื่อไหร่โจรจะหยุดขโมยของสักที โอเค ขอร้องเถอะห้ามมีโจรอีกแล้วฉันเบื่อแล้วนะ อีกแล้ว ไปพักบ้างดีกว่า ฉันมีสิ่งนี้เพื่ออะไร ต่อเธอ200นี่ไง เข้าดีกว่า ใครให้เธอเข้า อะไรเนี่ย อุ้ยน้ำเปล่า หิวน้ำอยู่พอดี <sighs> เลย ใครเนี่ย โอ้ไม่เปิดให้หรอก งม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 อร่อย เฮ้ย มีโจรต้องรีบไปแล้ว ไปไปไป ต้องทำหน้าที่ไม่งั้นไม่ได้เงิน เฮ้ยเหลือเกิน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามตอนต่อไป ปริง
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ